สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และแล้วนะครับก็ถึงขั้นแตกหักนะครับระหว่างไทยกับเขมรหรือว่ากัมพูชานะครับก็มีการประทะกันเรียบร้อยแล้วนะครับมีการเปิดฉากโจมตีกันนะครับ โดยทางไทยก็ยังยืนยันนะครับว่ากัมพูชาหรือว่าเขมรเป็นคนยิง เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลงมายัง ในส่วนของ หมู่บ้านหรือว่าชุมชนเราก่อนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่อ่อนไหวโรงพยาบาลนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น สิทธิ์โดยชอบธรรมของไทยนะครับที่จะป้องกันพลเรือนของตัวเองนะครับเพราะว่าที่ทางเขมรยิงมานี่ยิงสุ่มอย่างเดียวนะครับไม่มีทิศทาง เอ็ม ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ทางไทยก็ส่งในส่วนของ เอฟ สิบหก นะครับลงไป สอง สาม รอบเมื่อวานนี้เป้าหมายของ เอฟ สิบหก ก็คือถล่มฐานที่มั่นที่เป็นจุดที่ยิงมานะเพื่อที่จะหยุดเขานะครับไม่ได้ไปลุกรานเขาแต่ ไปเพื่อที่จะหยุดเขาแล้วก็เช้าของวันศุกร์วันพฤหัสนะครับลงไปสามเที่ยวแล้วก็เช้าวันศุกร์ลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องดูครับถ้าเขายังไม่หยุดเราก็จะไปถล่มจนหยุดนะครับโดยเฉพาะยึดเน้นฐานที่มั่นเขาไม่ได้เน้นพลเรือนนะครับไม่เหมือนกับเขมรที่ยิงสุ่มอย่างเดียวนะครับ ล่าสุดก็ยังมีการยิงมาเรื่อยๆไทยยังมีทีเด็ดอีกนะครับมีกิฟเพนนะครับยังไม่ได้ออกนะครับกิฟเพนนี่เพิ่งเอามาใหม่รุ่นล่าสุด ซึ่งก็ เป็นคู่แข่งกับ เอฟ สิบหก นะครับ เอฟ สิบหก นี่มาจากอเมริกาจากสหรัฐนะครับส่วนกิฟเพนนี่เพิ่งสั่งมาประจำการล่าสุด สิบเอ็ด ลำนะครับจากสวีเดนซึ่งก็ประสิทธิภาพก็เดี๋ยวต้องดูว่ามีโอกาสที่จะได้ใช้ไหมนะครับแต่ว่าก็ภาวนาให้เหตุการณ์นี้จบโดยเร็วนะครับในส่วนของพี่น้องชายแดนก็ค่อนข้างจะเดือดร้อนเนื่องจากเขมรยิงไม่ยิงไม่มีทิศทางนะครับยิงสุ่มอย่างเดียวแล้วก็มียิงเข้ามาเรื่อยๆในช่วงนี้นะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาดูนะครับว่าสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงโดยเฉพาะที่ผมยืนอยู่ข้างหลังก็คือราคามันสำปะหลังนะครับสถานการณ์จะเป็นยังไงเมื่อเกิดเหตุการณ์สงครามเรียกว่าสงครามย่อยๆนะครับระหว่างไทยกับเขมรในช่วงนี้นะครับเดี๋ยววันนี้สอเกษตรวันหยุดจะมาวิเคราะห์ทิศทางราคามันหลังจากไทยกับเขมรรบกันนะครับหรือว่าเกิดการประทะกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากไว้โปรโมชั่นช่วงสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับย้ำว่าใช้ได้ผลจริงนะครับการันตีด้วยท่านผู้ชมที่เอาไปทดลองใช้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะกลับมาซื้ออีกนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเดือนกรกฎาคมหนึ่งซองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทตั้งแต่สองซองขึ้นไปฟรีค่าส่งและก็ที่สำคัญโปรโมชั่นพิเศษสั่งห้าซองเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับตกซองละหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทหรือสั่งตั้งแต่สิบซองขึ้นไปนะครับ สั่งสิบซองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตกซองละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแค่นั้นเองนะครับ รับประกันการันตีด้วยยอดสั่งซื้อเป็นจำนวนมากแล้วก็ได้พูดคุยกับหลายๆท่านที่เอาไปทดลองใช้โดยเฉพาะช่วงนี้กำลังฮิตนะครับอ้อยกับข้าวนะครับแล้วก็มันสำปะหลังพืชสามชนิดนี้ใช้ได้ผลดีจริงนะครับก็สนใจสแกนไลน์สั่งซื้อหรือว่าจะโทรมาสั่งซื้อจากเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้ก็ได้นะครับก็ ราคามันถูกเพราะว่าเราขายตรงนะท่านผู้ชมหลายๆท่านจะบอกว่ามันถูกไปหรือเปล่าบอก แล้วมันจะใช้ได้ยังไงที่ใช้ได้ดีนะครับเทียบเท่าราคา หกเจ็ดร้อย ครับในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทหนึ่งซองฉีดได้ห้าไร่นะครับ ห้าถึงสิบ ไร่ด้วยซ้ำนะครับก็เอาไปทดลองใช้ได้ผลก็กลับมาสั่งซื้ออีกเยอะนะครับ ก็ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรโดยสอเกษตรวันหยุดนะครับ ทีนี้มาดูนะครับสถานการณ์จะเป็นยังไงในส่วนของทิศทางราคามันแน่นอนนะครับตอนนี้ราคามันเนี่ยแบ่งออกเป็นสองจุดนะครับจุดแรก เป็นจุดที่มันไม่ได้ออกเลยช่วงนี้ก็คือจะเป็นโซนโคราชกับชัยภูมินะครับราคายังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับราคาช่วงนี้เนื่องจากของขาดนะครับในขณะที่แป้งมันสำปะหลังนอกจากจะไม่ย่อตัวแล้วยังมีทิศทางขึ้นนะครับล่าสุดประมาณ สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมในขณะที่มันเส้นนะครับราคายังยืนอยู่เหนือหกบาทนะหกบาทยี่สิบ หกบาทสี่สิบ หกบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทิศทางภาพรวมเนี่ยยังเป็น ขาขึ้นโดยเฉพาะในช่วงที่ของออกน้อยและที่สำคัญก็คือ สถานการณ์ชายแดนตอนนี้น่าจะไปลำบากนะครับไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องเปิดด่านและตอนนี้ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องนำเข้าตอนนี้ให้หยุดยิงกันก่อนนะครับสถานการณ์จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับเพราะว่าเขมรยังไม่ยอมนะครับยังยิงมาเรื่อยๆในช่วงนี้แล้วก็มีการขยายพื้นที่กว้างขึ้นในขณะเดียวกัน ไทยก็มีแสนยานุภาพโดยเฉพาะกองทัพอากาศนะครับ เอฟ สิบหก กับกิฟเพนนะครับรอดูว่า เอฟ สิบหก ออกไปแล้วกิฟเพนจะได้ออกไหมนะครับ เอฟ สิบหก ไทยเรานี่มีประมาณสี่สิบหกลำนะครับกิฟเพนนี่สิบเอ็ดในขณะที่เขมรไม่มีอะไรนะครับมีแต่เครื่องเครื่องบินขนส่งเฉยๆนะครับแล้วก็ ไม่น่าจะจะจะอยู่ได้นานต้องรอดูนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องการเปิดด่านตอนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับในส่วนของมันสำปะหลังที่จะเข้ามาก็คงจะจะยากในโซนทางด้านกัมพูชาแต่ก็จะมีโซนทางด้านลาวแล้วก็เมียนมานะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมองว่า มีน้อยนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้นั่นคือในโซนโคราชกับชัยภูมิแต่จะมีอีกโซนหนึ่งนะครับที่ สถานการณ์ช่วงนี้เล่นการตามระยะสั้นนะครับก็คือโซนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ข้างหลังนะครับตอนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือโซนจังหวัด อุดรธานีจังหวัดสกลนครขอนแก่นจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับซึ่งเป็นช่วงที่มันจะออกหน้านี้เยอะนะครับทำให้โรงแป้งถือโอกาสขึ้นลงตามระยะสั้นนะครับโรงแป้งไหนที่มีมันเข้ามาเยอะ คิวเฮก็เริ่มที่จะล้นนะครับก็จะมีการปรับราคาลง ขึ้นลงแล้วก็พอมันเหลือน้อยแล้วก็ปรับขึ้นนะครับเป็นการขึ้นลงตามรอบระยะสั้นเท่านั้นนะครับแต่ว่ามุมมองในรอบระยะยาวยังเป็นขาขึ้นครับนั่นคือปัจจัยบวกในเรื่องของ ทิศทางการส่งออกนะครับยังขยายตัวแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ยังรอคำตอบอยู่ก็คือทางด้านภาษีที่เราไปเจรจากับทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบ ณ ปัจจุบันเนี่ยเรายืนฐานอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ราคาภาษีส่งออกที่เราต้องจ่ายในขณะที่เพื่อนบ้านเราเวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียนี่เขาเขาได้ส่วนลดมาแล้วก็คือต่ำกว่าเราแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรายังเจรจาไม่ได้เราจะเสียสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในการส่งออก เพราะว่าของเราจะแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้ต้องรอติดตามนั่นคือปัจจัยลบนะครับ ส่วนปัจจัยบวกก็ในเรื่องการขยายตัวแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องการนำเข้า ซึ่งโอกาสจะนำเข้ายากในช่วงนี้นะครับ มีการสู้รบกันถึงขั้นแตกหัก เพราะฉะนั้นก็ยังมองนะครับ ทิศทางราคามันในช่วง ที่มีการสู้รบกันนะครับ หลังสถานการณ์สู้รบกันเนี่ย ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะยืดเยื้อไปนานขนาดไหนนะครับ แต่คงไม่นานนะ เพราะว่า ไทยเล่นใหญ่นะครับ ก็คือปีห้าสี่ที่สู้รบกันแถวเขาพระวิหารไทยใช้แค่ทหารราบกับรถถังนะครับ แต่ปีนี้ปีหกแปดนะครับ ที่ไทยเล่นใหญ่เลยเอา เอฟ สิบหก อย่างเดียวเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะแม่นยำแล้วก็ตรงเป้าหมายนะครับ ก็ไปหย่อนลงเรื่อยๆจนเขาหยุดยิงครับ เขาหยุดยิงเมื่อไหร่ก็แสดงว่าไปหมดแล้วนะครับไอ้ตัวเครื่องยิงรถยิงของเขมรนะครับ เพราะว่า เป้าหมาย เอฟ สิบหก ก็คือไปหย่อนลงตรงที่เป็นฐานที่เขายิงมายังไทยนะครับ เราไปยิงเพื่อป้องกันตัวเพื่อที่จะหยุดยั้งไม่ให้เขายิงเรามายังพลเรือนนะครับ โดยเฉพาะจุดอ่อนไหวโรงเรียนโรงพยาบาลนะครับ ก็ ให้กำลังใจสำหรับ พี่น้องที่อยู่ชายแดนนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับทหารกล้านะครับ แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียนะครับ ก็พลเรือนก็มีเสียชีวิตไปจำนวนหนึ่งในส่วนของไทย แล้วก็ล่าสุดทหารก็ อัปเดตล่าสุดก็มีมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ทหารราบตอนนี้ใช้รถถังยิงกัน ส่วนเขมรไม่รู้นะครับ เขมรไม่รู้ว่าสูญเสียเท่าไหร่ แต่ต้องรอดูหลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าว่ากันว่าปีห้าสี่เราเสียไปประมาณแปดคน แต่เขมรตายไปประมาณหกร้อยนะครับ แต่รอบนี้รอดูนะ เพราะว่าที่ไทยเล่นใหญ่นะครับจับ เอฟ สิบหก ไปเลย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นทิศทางในส่วนของแนวโน้มราคามันนะครับ แล้วก็ผสมผสาน ในเรื่องที่กำลังฮอตนิดนึงในในเรื่องของการที่เราปะทะกับทางด้านเขมรนะครับในช่วงนี้ ก็เพราะฉะนั้น ถือว่า ทิศทางยังสดใสนะครับในส่วนของราคามันเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ สรุปก็คือ น่าจะมีปัจจัยบวกมากกว่าลบนะครับ มีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้อีกนะครับ โดยเฉพาะในช่วงจับตาดูว่า ภาษีเราจะเจรจาได้มากน้อยขนาดไหน แล้วก็ทิศทางการส่งออกช่วงนี้ก็คือถือว่าขยายตัวเป้าหมาย เจ็ดจุดห้า ล้านตันนะครับ ตอนนี้ ห้า เดือนแรกส่งออกไปแล้ว สี่ ล้านตันเกินครึ่งแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าจะใกล้เคียงกับปี หกหก ที่ราคามันสูงสุด เราส่งออกได้ประมาณ แปด ล้านตัน ปี หกเจ็ด ราคามันต่ำสุดส่งออกได้ หก ล้านตันนะแต่ปีนี้ตั้งเป้า เจ็ดจุดห้า ล้านตัน แต่ไปแล้ว สี่ ล้านตันนะครับ แค่ ห้า เดือนแรก เหลืออีก เจ็ด เดือนนะครับ ก็น่าจะเข้าน่าจะถึงนะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องราวที่มาแชร์กับท่านผู้ชมบนสถานการณ์ด่วนนะครับ มีเหตุการณ์แทรกเข้ามาหลังจากที่ยืดเยื้อมานาน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับ รับประกันคุณภาพโดยสอเกษตรนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ